คือว่าพวกกูไม่พร้อมอะ ไม่พร้อมแพ้ ให้กูออกข้างนอกเลยเกตวีดอ่ะกูถอยไปก่อนเลยน้องกูเห็นหน้ามึงแล้ว fake shit มาที่ออนแบงค์สาวๆยังบอกว่า bad shit และชื่อข้างหลังกูซีนายสาวๆยังเข้ามาซัดดิกอ่ะวันกูโอเคแล้วเพื่อนกูมาดาวโตกันจะต่อให้ใหญ่แค่ไหนเชื่อพวกกูก็ซัดหมดและ every time we all day มึงเดินเข้ามาให้กูกดและชื่อข้างหลังกูซีนายมึงจำเอาไว้ว่าแล้วจบกูไม่เอ่ยจะไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าพอโดนกูเล่นจริงๆจังมึงหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าที่จริงกูใกล้ยันอวกาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกระจายผู้สัตว์ประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค
โอ้
แล้วมึงจะตามกูทันได้ไงความเร็วกูเหนือซะยิ่งกว่าเจ็ตในตอนที่กูฝึกฝนตัวเองแต่ว่าพวกมึงยังเอาแต่เซ็กกูเลือกจะพูดทุกอย่างให้มันเป็นจริงให้มากกว่าเท็จและกูอยู่เหนือเอามึงทุกอย่างไอสัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาเช็ค มึงช่วยดูตัวเองทีกูเห็นยัง low class แต่มึงบอกกู wannabe แต่แก๊งกูติดชาร์จก็เมียมึงชอบกูอ่ะอุ้ยปากกูติดร้ายขอโทษจริงๆนะเว้ยที่เมียมึงติดชาร์จไม่ต้องไปถามว่าสดแค่ไหนเชื่อตอนนี้ก็ดูเอาแต่ว่าพวกมึงกระจอกไอ้สายอันนี้คงไม่ต้องเดาก็ต้องบอกกูไม่หล่อนะสาวแต่มึงจะให้กูเอาแล้วถ้วยรางวัลกูโกเชนกูไม่เคยเปลี่ยนเป็นสีเทาแต่กระแตไซเฟอร์กูใส่มึงดับไปสู่คติขยี้มึงตายง่ายๆเดี๋ยวพวกกูไม่ต้องเปิดดนตรีกระชากวิญญาณออกมาแล้วเมื่อมึงหลับสนิทถ้าปากมึงหุบไม่ได้กูสตีนกูไปปิดเอ๊ะเอ้ยจะแก้ไหนๆกูถามจริงๆมึงกล้าหรือเปล่าว่ากูมายืนดูได้จริงๆกูถามจริงๆมึงกูหรือเปล่าเพราะโดนกูเล่นจริงๆจังมึงหายไปเลยแบบไม่ได้ข่าวมึงบอกกูเป็นอย่างกูอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่แบบมึงหรือเปล่าที่จริงกูใกล้ยัน
เอาพี่ตา จริงแล้วผมเห็นพี่ผมเห็นพี่ตาลดูอยู่เอ้ยไม่กูซานเว้ยผมเห็น ปูซานดู ซานแค่ ปูซานแซดด้วยเว้ย เออ
กด import แล้วเองก็ดูว่าเองเอาไฟล์
อวกาศแต่ไปไกลแบบทั่วโลกกระแสผู้สัตว์ประหลาดกูส่งมึงกลับไปโยมมันโลกกูนึกว่ามึงเจ๋งจริงๆมึงแค่พึ่งโชว์แล้วกูไม่สนว่าใครจะโกงแล้วกูไม่สนใครบริโภค
นั่นแหละแล้วไม่มีเองก็ได้ปรับ
Put your hands up bad bitch ใส่สูทกูไม่ได้ใส่ช็อปได้ชื่อนั่นจำคำกูใช้สติให้มันได้มากกว่าเชลมกูไม่ต้องทำความดีผู้หวังให้คนนั้นคอยมาชมอีโก้พวกกูไม่เยอะแต่กูจะสู้ไม่หลังจะทนและคำสุดท้ายก็เหมือนทุกวันไม่ว่ายังไงพวกเราทุกคนเหี้ยไหนๆก็ไม่มีใครจะให้กูร้อนแต่มีสิ่งหนึ่งที่กูไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมแพ้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์